สบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง สบายดีเพื่อนสุขทุกคนถึงเวลานาทีพี่น้อง ถึงเวลานาทีมาหับอันข่าวดีพี่น้องสีซุปก็จนหัวเติมความดีใจแบบ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกพี่น้อง เพิ่นให้มา สี่ร้อยเหรียญพี่น้อง เพิ่นให้มาสี่ร้อยเหรียญขอให้เพิ่นได้กลับคืนไปสี่ล้านเหรียญพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นถูกเลขถูกเบอร์ เนาะขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยพี่น้อง สี่ร้อยเหรียญพี่น้องจ๋าจะได้ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะอันนี้บานประตูพี่น้อง สี่ร้อยเหรียญเนาะ กล้องกล้องหลังนี่เงินมันอวยหัวลงเนาะเนาะเฮ็ดให้อวยหัวขึ้นก็บ่ได้เนาะเออกล้องหน้า ทำบ่กล้องหลัง สี่ร้อยเหรียญพี่น้องเป็นเงินที่มีค่าที่สุดเลยพี่น้องแล้วก็ดีใจที่สุดผู้ได้รับก็เนาะได้รับ ดีใจแรงอีหลี ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนหลายๆตอนนี้เราก็จะไปเปลี่ยนเงินกันพี่น้องไปไปลุ้นกันว่าเงินสิได้เท่าใดเนาะไปหาแลกเปลี่ยนกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดร้านแลกเปลี่ยนพี่น้องสิถามเบิ่ง รอคิวก่อนเนาะเพิ่นยังบ่สำเร็จพี่น้อง ดีใจพี่น้องเอ้ยเซอร์ไพรส์มีคำตอบให้ เอฟ ซี ผู้ข้องใจเนาะว่าได้เท่าใดพี่น้องได้สี่ร้อยเหรียญเนาะ ซื้อบานประตูป่องเยี่ยมพี่น้อง อ่าสำหรับบานประตูป่องเยี่ยมมันอันให้ตาจอยไปจอบๆถามเลยพี่น้องแถวปากซองนี่ บ่มีเนาะ เฮาสิไปเอาอยู่แก่งกอกพู้นแหละทางบ้านบ่อตายไกลบ้านบ่อตายไปบ่อนเฮาไปเอาบานประตูบ่อนเก่าเนาะ ก็มันก็สิงามแน่พี่น้องก็มันก็มีหลายให้เลือกแถวนี้บ่มีเนาะเฮ้ยเนาะมีแต่ตัวห้าร้อยแม่นบ่เฮ้ย
ห้าร้อยกับสามร้อย
สามร้อยก็ บ่มันบ่แม่นแบบตัวนั้นมันบ่แม่นหน้าสองด้าน มันมีแบบตัวเราอยากได้มันมีแต่ตัวห้าร้อยอยู่พู้นมันมีตัวสามร้อยเด้ แล้วก็สิไปเอาอยู่พู้นเนาะถ้าถามเบิ่งแลกเปลี่ยนเงินก่อนพี่น้องสิได้เท่าใดดีใจอยู่จ้อย เข้ามาอันบ่อนอันในเมืองบ่อนตาจ้อยเฮ็ดเวียกพี่น้องเพิ่นพักเที่ยงก็เลยออกมาหา เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดธุระก่อนถามก่อน อ่าเงินเหรียญร้อยหนึ่งได้เท่าใด
สามพันสามเจ็ดสิบ
สามพันสามเจ็ดสิบเอาสี่ร้อย สามพันสามเจ็ดสิบ
แนวบ่ได้ก็คือสิมาทายว่าแลกเปลี่ยนเงินแล้วลง ได้
โอ้โอ้โอ้
มาถามกันว่าเหรียญเท่านั้นเท่านี้แล้ว
เพิ่นนำมาทาย สามหมื่นสามได้เท่าใดเฮ้ย
หนึ่งสี่
หมื่นสามพันสี่ร้อย หมื่นสามพัน
สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ นับก่อนเด้อ เบิ่งเงินไปนำ
แค่นั้นแหละ
แปดเก้าสิบ หนึ่ง สองสาม
สี่ร้อย
หนึ่งสองสามสี่สองสี่หกแปดเนาะ แล้วบัดนี้เราสิหัก สองพันสี่ อันนี้เราสิหักให้ค่าสร้างเนาะ ค่าสร้างเป็นสองพันสี่ กันนี้เราสิเปลี่ยนเอาเงินกีบเบิดเลย กีบแลกบาทนะเออบาทแลกกีบพันเท่าใด <laughs> กำลังสิอ้าเข้าปากบ่
ห้าแสนสิบสาม
ห้าแสนสิบสาม
ห้าแสนสิบสามบ่
แม่น
เอาหมื่น
เอาหมื่นหนึ่งบ่
หมื่นเท่าใดเอ่ย สองพันสี่ครบแล้วเนาะค่าสร้าง
เอาเอาเงินกีบบ่ซื้อบานประตูนะ
อืมเงินกีบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบหมื่นเอ็ด เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบอกเอาเงินกีบแต่แรกก็ได้อยู่ห่างจากเอาเป็นเงินบาทมาให้เห็นก่อนให้รู้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็น
โอ้พอนั่นเนาะ
ค่าสร้างเออเราบอกผิดเด้อบานประตูน่ะ มียี่สิบสี่กับว่ายี่สิบเอ็ด ขอโทษหลายๆ มันเออเลยหั้นนะมันดีใจมันบอกบ่ถูก ตัวนี้แปดสิบบาท ร้านแลกเปลี่ยนเพิ่นว่าบ่อยากให้ถ่ายตอนเปลี่ยนเงินพี่น้องมีแต่เทื่อหน้าเราก็สิมีแต่อันว่า แบบมันผิดกฎของเขาเจ้าเนาะเราก็สิมีแต่บอกจำนวนเงินคือแบบซี้แหละ แต่เก่าเราก็ถ่ายเขาเจ้าก็บ่รู้บัดนี้เขาเจ้าถาม ตอนนี้ก็กวดเบิ่งเงินพี่น้อง
อืม
เพราะว่า มันใบเก่าเวลาเราก็ขอเปลี่ยน
เอาเจ้าไปปนใส่กันไว้เลย
บ่แล้วติน่ะ ตัวข้อยนับแล้วเออเปลี่ยนให้เด้อใบนี้
คือ
เงินเท่าใดคุมื้อนี้ ฮอดคือหน้า
เดี๋ยวว่า เอานะ
กวดเบิ่ง
แสนหนึ่ง สองแสน
อืม
กวดเบิ่งใบเงินนำแหน่
เออสองแสน
เออกีบก็กีบ
สี่แสน ห้าแสน
สอง สี่หก
หกแสน
ห้าล้านหกแสนสี่สิบสามพัน
เจ็ดแสน แปด
เบิ่งแหน่มันติดกัน ใบติดกันนะอย่ามันขาด
อืม
เงินกีบบ่ได้เป็นปึกพี่น้อง ไปกลับกัน ไปซื้อบานประตูต่อ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องอาทุญาป้าลุง สบายดีป้าลุงเอาไว้คันอยากไปนำ ฮะ อยากนอน สบายดีป่ะลุง บายบาย โอ้ย เอามาลงไว้ในน้องเคียนนี่บ่เฮ้ย เนาะ จะเฮ็ดปากนะ ไปสามพ่อลูกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เออสบายดีป่ะลุง สกกระโดดดงเด้งสกกระโดดดงเด้ง เบาๆเบาๆทุกน้ำทุกน้ำ ครับนิ่มๆแม่ จะได้กะ ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆพี่น้องเดี๋ยว ตอนขับรถยังบ่อยากอันเว้าอันนั้นปานใดพี่น้องเดี๋ยวเฮา อันนั้นในการขี่รถก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปฮอดจังหวะกันใหม่พี่น้องเท่าใดเท่าใดก็รอเบิ่งรอชมพี่น้อง อย่าสอพ่อเอาลูกก่อนเนาะพี่น้องเอาลูกก่อน มาฮอดพี่น้องนางเพิ่นนอนคันอยู่ก็สิโสเขาเจ้าก็เลยว่าเอามานำ กับอยากมาเนี่ยเอามานำพี่น้องนอน เอ้ยอีแม่ไปเรียกวันประตูอีเราอย่าตกตั่งลูกเด้อตื่นมาเด้อ อืมไปพี่น้องมาฮอดเลย หันเก่าหันเดิมพี่น้อง บอกน้ำเล่าว่าสิมาเอากันมาเอานำจนได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางใดวะ อยู่ไส นอนข่อยเอาไปนอน
เดี๋ยวไปแลไว้ทางไหน
บ่อนนั่งเจ้าหันแล้ว
เออแล้วเปิดพัดลมไปคนแล้ว
เออ รุดไหนได้ไหนแหละนี่นะ
คือว่าหัวแล้วสามร้อยบาทใช่ค่าน้ำมันเมื่อ
สามร้อยบาทในค่าน้ำมันมึงอะ
สอง
เงินกีบแสนหา
เออ
เออเออเออ บอกกันง่ายๆเออ
ง่ายๆสบายสบาย
พอดีบ่เฮ้ยมั่นใจพอดีโอเค
เออลืมลืม
ลืมแท็กมึงดู
แตก
แม่นบ่สูงหนึ่งกว้างห้าสิบ
สูงหนึ่งเมตรกว้างห้าสิบ
สูงเมตรหนึ่งกว้างหาสิบเอ็ดหาสิบเอ็ดกัน
แม่นพอดีห้าสิบเอ็ด
เออ แม่นพอดีห้าสิบห้าสิบเอ็ดนั่นแหละห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองว่าเผื่อเนาะ
กว้างเมตรหนึ่งก็หนึ่งเซน
เออแม่นแม่น
ตัวนี้ได้
ได้บ่เลือกเอาเด้อเฮ้ย
สามเนาะ
เศร้าสี่ผู้ใดขอโทษขออภัยอันคอยบอกอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าเศร้าเอ็ดเฮ้ย แบบ ไปนับเบิ่งว่าเศร้าสี่บ่เป็นหยังเนาะอาจสิพออยู่ ไล่เบิ่งเลยอาจสิพออยู่
ตัวนี้บ่เอาตัวนี้
ให้ตาจอยเลือกเต็มที่เลยพี่น้องเดี๋ยวเราไปอยู่น้ำลูกบ่เลือกแล้วจังมาว่ากันเด้อเด้อป้าเฮาไปเฮาไปรายเงินก็ได้ให้เขาเจ้าเลือก
เลือกง่วงมันแน่นั่นดิ
เออเออ
เลือกง่วง
ให้ตาจอยเลือกเองพี่น้องเพราะว่าเฮาอยู่ในแผนกที่ว่าจ่ายเงินเลือกนะให้ตาจอยเป็นคนเลือกเนาะ เดี๋ยวเฮามาอยู่น้ำลูกถาพี่น้อง เพิ่นว่าสุดเฮาโทรมาถามแล้วพี่น้องอ่าแสนห้าเนาะแสนห้าแหละสุดอันนั้นมันน่ะสามสิบแปดเพิ่นว่าเนาะ แล้วบัดนี้เฮาไปถามอันร้านวังมาน่ะพี่น้อง สามร้อยหกสิบพู้นเด้อพี่น้องอืม อันอันสูตรอันนั้นมันก็ร้อยกว่าบาทพู้แพงถือว่าร้านนี้ถูกพี่น้องยอมรับเนาะ มันมันบ่น้อยบ่ใหญ่บ่พอดีกับบานเลยบ่
เออพอดีพอดีกับบ้านใส่น่ะพอดีทุกคนก็เอาแนวนี้เมิด
เออพอดีเนาะ อืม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 
นี่เด้อ นี่
เจ้าจัดให้พอดีก็พอดี
เออพอดีอันบ้านบ้านเท่าไรขอสิจัดเลย
ยี่สิบสี่
เศร้าสี่กับสี่สิบแปดมา
อืมสุดหนึ่งเท่าไรก็สามสิบห้าบ่ได้บ่
สามสิบห้าเออเอาไปรุดให้
เออเออรูดให้สามสิบห้าซะ
ป้าโถรุดพร้อมแถมเงินพร้อมนะเฮ้ย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกมึงดูมาตั้งไกลข้อยก็ยังบุมา
น้ำใจได้เฮ้ยไกล
โอ้ยแม่น
สองสี่หก
สุคนสู่อันนั้นอาการหั่นแหละ
แปด สิบสิบสองสิบสี่สิบห้าเออบ่เป็นหยัง
ข้อยเคยว่ากับเจ้าว่าสิมาเอาแม่นบ่ข้อยก็มาเอาอืม
สิบห้าแล้วสิบห้าเก้าสี่สี่สิบแปด
คือสิพอดีกันอยู่ดอกเนาะกับบ้าน
เออพอดีพอดี
อัน เออข้อยก็เชื่อเจ้าแหล้วเนาะเจ้าว่าพอดีข้อยก็ว่าพอดีสุดหนึ่งสามสิบห้าบานประตูก็แสนห้าพี่น้องเฮาไล่เบิ่งอันเท่าใดวะสามล้านเท่าใดวะอันบานประตูหั้นนะคูณเบิ่งพี่น้องเฮาไล่เบิ่งแล้วเฮาลืมอ่าแสนห้าคูณกับยี่สิบสี่เนาะมันสิออกอยู่ดอกตัวนี้ก็จักสูตรก็ยี่สิบสี่สูตรคูณหนึ่งคูณสามสิบห้าเนาะเออ
อืม
มันก็รวมๆเบิ่งก็เท่านี้แต่ว่าเนาะสูตรมันก็เนาะ
แมน
อืมค่าสร้างเพิ่นก็เอาบานละร้อยบาทก็
โอ้ สั่งยังได้กำไรหลายกว่าข่อยเนาะ
สองพันสี่ เฮ้ยเว้าเวอร์แล้วเจ้าก็เข้าบ่เฮ็ดสิเป็นสิตาย <laughs>
ไม่ได้หลายกว่าข่อย
หลายแล้วเขาเลยได้เขาเลยออกเหือออกแฮงเจ้าเลยนั่งซื่อๆเฮ้ยซ้ำซ้ำเจ้านี่แหละเฮ้ย
เออ
อืมมางานหนักกับงานเบา
เฮ้ย
อืม
เรียบร้อยนี่
อืม
กล่องละสิบสอง
คักแน่ได้ข้อยกลับมาบ่ได้ได้
โอ้ โอ้ไม่ต้องกลับมา
<laughs>
ตัวนี้ก็เศร้าสี่สองสี่หกแปดเก้าสิบ
บ้านน่ะก็บ่รุดให้เลยแสนห้าเลย
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
แสนสี่ก็บ่ได้ แสนสี่สิบห้าก็บ่ได้
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาม
โสเราก็นับเครื่อง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่จะหน่อยเอาเข่านับล้างอีก
อืม
รอบหนึ่งต้องให้ครบ
ต้องให้ครบ
กินนี่กะมาเมื่อโรวิโก้นะกะเอาเมื่อบ่ได้เมื่อส่ง
อืมมาส่ง
บ้านใกล้ๆนี่ดอกคำเถานี่
เออคำเฒ่าดงมอนนี่
เออใกล้ๆเอาเมื่อบ่ได้ว่ะ
ตัวนี้มันก็ต้องใส่ซองกับพ่อเนาะอันนี้เนาะอืม
แมนใส่ซองกับสี่สิบแปดอันนี้ก็ลุ่มไล่ลุ่มไล่เทิงกับสี่สิบแปด
อืม อืม
อันนี้มือจับเฮาก็ใส่อันเดียวอยู่แล้ว
อืม
คอเกาะเฮาก็ใส่อันเดียวอยู่แล้ว
แม่น
โอเคอันนี้ก็เศร้าสี่เออสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเศร้าเศร้าสองเศร้าสี่นี่
อุ้ยดีใจเด้ เพื่อหน่อยเด้อ
อ่ะเผื่อสอง
อืม
อ่ะเผื่อสามซะ
<laughs>
สอง เข้าไป
เออ ตัวนี้มันก็มีคู่มันอยู่แล้วเนาะเออ
เออ
มันก็อยู่แม่นแหละเออ
นี่ อัน อันนี้อยู่กับบ้านอันนี้อยู่กับวงกบ
เออ เออแม่น
สร้างเขาหูจักดอก
แม่นเออ
สองสี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก
โอ้ยลูกข่อยมาก็นอนสบายบ่ลูก
แปด เก้า
ได้เงินบัดนี้
บรรพับ รวมเด้อขอสิเขียนใส่เด้อ
เออเออรวม
รวมมา
ใส่เป็นสุดโลด
เศร้าเศร้าสี่สูตร
เออยี่สิบสี่สุด
อืมสูตรหนึ่งสามสิบหา
เออสามสิบห้า
บันนี้บ้าน หาสิบคูณแมต
เออห้าสิบคูณเมตรยี่สิบสี่
เศร้าสี่ แสนหาสิบพันข่อยเขามาซื้อแสนหาสิบบ่ได้ยากไรบ้านมันงาม
บ่ อืม
บ่อนอื่นเขาขายอันแสนแปด แปดแสนสี่
เออ ตัวนี้แปดแสนสี่สิบ
เออ สามสิบห้าคูณเศร้าสี่แปดแสนสี่ บาทนี้แสนห้าสิบพันคูณเศร้าสี่ สามล้านหกแสน
เออ ตัวนี้สามล้านหกแสน
เอาใหม่แสนห้าสิบ คูณเศร้าสี่ สามล้านหกแสนบวกแปดแสนสี่ เป็นสี่ล้านสี่แสนสี่สิบพัน
สี่ล้าน
สี่ล้านสี่แสนสี่สิบพัน
สี่แสน บ่มีซะสี่สิบนะ
กำไรมาแต่ไทยหนูเอ้ย
<laughs> สี่ล้านสี่แสนสี่สิบ
บอ
เออเลขมันงามเด้อ
ขอยังสี ให้เจ้าค่าน้ำมันอีกอยู่
ขึ้นเออค่าน้ำมันอีกสองแสน
เออ
เลขงามเว้ยสี่ล้านสี่แสนสี่สิบ
เอา สี่ล้านสี่แสนสี่สิบเอาแต่เอาแต่สองล้านเออสี่ล้านสองแสน
เออสี่ล้านสี่ล้านสองแสนแม่นแหละเออ
อ่ารุดให้เจ้าพิเศษลีเด้อ
แม่นแม่นอืม เพิ่นให้ค่าน้ำมันอีกสองแสนพี่น้องก็ลดตัวนั้นอีกอันเป็นสุดละสามพันโอ้ดีใจพี่น้องจะได้ก็ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายพี่น้อง
อาโหล อาโหลได้ลูก เออขายบ่ได้ลูก
ตอนนี้ยังเว้าบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งดีใจแฮงอีหลี
บอกกะยา เออเออ เออ รุดพิเศษแห้งเด้อ
ลดพิเศษแฮงเนาะอือเฮาก็มาไกลเด้
เออ เออเออเออ
เออคนละครึ่งทาง
มาแต่ไส
บ้านนาโมงพุ่น
โอ้สีสว่างน้ำมงแคบของพุ่น
แม่นแม่นแม่น
รถมาสองเถื่อได้
มาเทื่อที่สองเทื่อ
สี่ล้านสี่แสนสี่สิบพันให้ค่าน้ำมันเพิ่นสองแสนสี่เอาแต่สอง
อ่า
เอาแต่สี่ล้านสองแสน
สี่ สี่ล้านสองแสนโอเค
อ้าว สี่ล้าน
สี่ล้านเนาะเอา
โอเค
สี่ล้านสองแสน
อ่าขอบใจขอบใจ
ขอบใจเฮงๆมันๆเด้อร่ำๆรวยๆเจ้ากะ
เออเฮงเฮงคือกันเลย ร่ำรวยคือกันเฮ้ยปีใหม่โชคดีมาทุกคนเลย
อืมปีใหม่โชคดีเบิดคุคน
อืม
ทั้งเจ้าและข่อยทั้งผู้ให้และ
เออเออ
ทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
โชคดีโชคดี
ทั้งผู้ให้และก็ผู้รับอีก
เออ
ได้บ้านแล้วพี่น้องจะได้กะขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อพี่น้องเด้อตาจอย ผู้ขับรถก็บ่เก่งพี่น้อง ยิ่งแม่ก็โทรมาให้ซื้อสโลมมื้อให้ ข้าวให้ตาเขียวยิ่งแม่ก็ลงท้องทั้งขี้ทั้งหากอยู่ซั่นโอ้ยสิได้พากันหอบกันไปหาหมออีกแหละ มันอย่าคือเหลืองๆโดยอย่าคือบ่แม่นแมจิกเนาะ บ่ได้แม่นแมจิกถ้าแมจิกเขาสิอันนั้นบ่ งามสุดแล้วบ่เลือกบานนี่นะ มันบ่ล้มกะ เจ้าผัดบ่เอาทั้งควงเอาละพอตะกี้ผัด พากันรีบมาเลยพี่น้องเอ้ยได้เงินแล้วก็พากันพาออกมาเลยบ่ได้อิหยังเลยพี่น้อง แล้วเวียกถ้าซุเพิ่นเลือกก็บ้านแล้วก็มาเลยลูกก็หลับ จังได๋ก็ตามพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ ยอมรับว่าดีใจ <laughs> ดีใจจนว่าบ่ออกเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเด้อเฮาขอ เดี๋ยวสิเมื่อสรุปเงินให้เบิ่งคืนต่างหากเด้อพี่น้อง แล้วก็สิเมื่อแวะซื้อไข่ซื้อข้าวต้มขนมมื้อให้ลูกให้หลานเนาะตามผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกมา กันอันในการลงไปซื้อก็ ขอขอโทษเด้อเนาะเฮาสิบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าลูกเฮานอนเฮาสิให้ผัวเฮาลงไปซื้อแล้วก็ สิพากันเมื่อเลยเนาะเฮาสิเมื่อสรุปเงินสิเมื่อบอกแจ้งต่างหากเนาะ สิจมลูกขึ้นรถเมื่ออีกเนาะ ขอโทษหลายๆ อัน ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะหรือว่าถ้าเบิ่งตัวจริงบ่พี่น้องก็รอเบิ่งเนาะสิซื้ออยู่สิซื้อให้เห็นอยู่เนาะเมื่อจังสิถ่ายคลิป เมื่อฮอดเฮือนสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพอดีแล้วลูกตื่นตอนซื้อนี่อาจสิบ่ได้ถ่ายแล้วก็สิเมื่อสรุปเงินสรุปคำให้เบิ่งใหม่เนาะ เพิ่นก็บ่ได้ต้องการรายละเอียดดอกพี่น้องแต่เฮาเป็นคนสมัครอยากเฮ็ดเองเนาะเพื่อเพื่อความสบายใจของเฮาเนาะเฮาเฮ็ดว่านะเฮาก็โล่งใจเฮาก็สบายใจหั้นนะพี่น้อง อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อเว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง สิเมื่อเคลียร์กันไปหาหมออีกนี่